ค่ะสวัสดีค่ะทุกท่านมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam ตอนนี้แอดมินนกนะคะคุณนกมาอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะกำลังเดินไปที่ ริมปิงค่ะ ไปที่แม่น้ำปิงนะคะ ไปดูว่าสถานที่เปลี่ยนแปลงไปมากมายหรือเปล่า พูดง่ายๆก็คือเมื่อมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรแล้วนะคะจะต้องไปให้ถึง ริมปิงมาดูความเปลี่ยนแปลงกันนะคะจังหวัดกำแพงเพชรเป็นจังหวัดที่คุณนกอาศัยอยู่นะคะก่อนที่จะไปอยู่ประเทศสวีเดน แล้วก็ได้ร่ำเรียนหนังสือนะคะเป็นนักศึกษาของจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ได้มีโอกาสกลับ ถิ่นฐานบ้านเกิดบ้านเดิมนะคะจังหวัดกำแพงเพชร มีโอกาสแล้วก็ต้อง เดินทางให้ถึง ริมปิง ตอนนี้มาถึงริมปิงแล้วนะคะสถานที่แห่งนี้ ก็ โอเคเลยนะเพื่อนๆ มากับเพื่อนสาวค่ะ โอเค ไปริมปิงกันเลยค่ะ ตอนนี้ข้ามฝั่งนะคะ เราจะไปดูริมปิงกันเลยว่าเปลี่ยนแปลงขนาดไหน วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะ ไม่ร้อนนะคะอากาศค่อนข้างที่จะ สบายสบาย เดี๋ยวให้ดูมุมกันเลยนะคะ ให้ดูจังหวัดกำแพงเพชร เบื้องหลังจะเห็นแม่น้ำนะคะแม่น้ำปิง โอเคมากับเพื่อนสาว เบื้องหลังเป็นแม่น้ำปิงนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลง สวยงาม ส่วนด้านล่างก็จะเป็น ถนนคนเดินนะคะสำหรับเป็นที่ออกกำลังกายเดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะ เนี่ยค่ะ โอ้ย โอเค เบื้องหลังนะคะจะเป็นถนนนะคะสำหรับการวิ่งออกกำลังกาย ถนนก็จะเรียบนะคะเรียบเคียงไปกับแม่น้ำปิง โอเค ตอนนี้ก็อยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ กำแพงเพชรเป็นเมืองเก่าแก่มีสถานวัตถุโบราณ สำหรับทุกท่านนะคะที่ได้เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam เมื่อท่านได้เดินทางมาถึงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะจังหวัดกำแพงเพชรมีสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือ เมืองเก่าโบราณนะคะ อายุก็หลาย ร้อยปีนะคะนอกจากนี้ก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวนั่นก็คือ ริมปิงนะคะ และนอกจากนี้ก็จะมี ร้านอาหารนะคะอาหารอร่อยๆ ไว้บริการนักท่องเที่ยวอีกมากมาย ถ้า ทุกท่านนะคะที่ ติดตามช่อง Kanlayapha Madam นะคะ มาถึงเมืองกำแพงเพชร อย่าลืม เดินทาง ท่องเที่ยวนะคะ อย่าลืม มา เที่ยว ชมสถานที่พักผ่อนหย่อนใจนั่นก็คือ ริมปิงนะคะริมแม่น้ำปิง โอเค ให้ดูกันเลยค่ะด้านหลัง สวยงามมากๆ สถานที่พักผ่อนค่ะ ริมปิง ริมแม่น้ำปิง ต้องยอมรับเลยนะคะว่า สถานที่แห่งนี้นะคะ เปลี่ยนแปลงไปมากๆสมัยที่คุณนกยังเป็นนักศึกษานะคะ ก็จะไม่เป็นแบบนี้นะคะ แต่ทิ้งช่วงสามสิบปี ทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆที่นี่คือแม่น้ำปิงสถานที่ ท่องเที่ยวนะคะ ดอกไม้สวยงามมากๆสีเหลือง ว้าว สีส้มสวยงาม พันไม้ประดับ สีแดงค่ะ สวยงามมากๆคุณนกเป็นคนชอบดอกไม้นะคะชอบพันไม้สวยๆค่ะก็ต้องขอขอบคุณพลัง เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังช่อง Kanlayapha Madam นะคะเมื่อเข้ามาแล้วอย่าลืมกด ไลค์กดติดตาม และช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ ถ้ารักรอยยิ้ม และต้องการเห็นคลิปต่อๆไปนะคะ ช่วย กดไลค์ กดติดตามและช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปคลิปนี้นะคะต้องขอกล่าวคำว่า ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ